กราบสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับรายการ IXIstorm นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเดิมนะครับเกมเดิมหรือเกมใหม่เกม Bardbarian Bardbarian โอเคนั่นแหละ โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็จะเป็นที่บอกไว้หลัง part หนึ่งว่า จะมาตะลุย Survival นะฮะเอาชีวิตรอดนั่นเองนะโอเค ก็ Survivor คืออะไร ก็คือ เราต้องมีชีวิตรอดนะครับตามเวลาแล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆโอเคมาเริ่มกันเลย ไว้ข้างบ้านนี่ก็เปิดเสียงเพลงดังนะครับปีใหม่โอ้ ยังไงก็สุขสันต์วันปีใหม่เนาะ Happy New Year ทุกคนนะครับ <laughs> เล่นเกมด้วย โอเคก็เราก็ไล่เก็บพรรคพวกของเราในตามตำแหน่งต่างๆนะครับ เนี่ยก็จะขึ้นแจ้งเตือนไว้ แล้วก็ไปเก็บนะครับแล้วก็โจมตี เอาเวลาให้มากที่สุดนะครับ เอาเข้าไปครับ ก็อาศัยในการหลบหลีกนะครับโอ้โหตายไปหนึ่งตัวครับ ถามว่า มาไอ summoner ดีกว่าเนาะ โอเคก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็เป็น หนทางในการหาเงินที่ดีที่สุดนะครับ ตรงไหนวะ โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห monster แต่ละตัวนี่ก็ร้ายกาจนะครับ ก็ผมก็อยู่ไม่ได้นานสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ <laughs> จะไม่มีพรรคพวกโอเคขึ้นไปรับก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้ อยู่ไหนวะ โอเคครับนินจาครับ ข้อดีของนินจาก็คือนั่นแหละครับปลาลัวอะไรเนี่ย เดี๋ยว เอาใหม่ โอเคครับ เอาใหม่ครับผมจะ ใช้ เรียกว่าอะไรดี จะว่าจะมีความสามารถก็ ไม่ค่อยมีโอ้โห โอ้ยเดี๋ยว จัดการเขา นั่นแหละ เดี๋ยวผมต้องเพิ่มกรอบป้องกันแล้วล่ะ slow โอ้โห เก็บครับเก็บนั่นแหละ ดูดมา เราต้องมาเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเก็บครับเก็บครับ ได้นักมวยครับ นักมวยก็คือโจมตีเป็นไฟนะครับแต่ใช้เวลาในการ cooldown นิดนึง โอ้โหสมองแตกโอ้ย โอ้ แม่ โอ้โห นินจาเกือบตายเดี๋ยว defense เดี๋ยว โอ้โหหลบก่อน หลบหลีกครับหลบหลีกครับ เดี๋ยว เฮ้ยโอ้ได้ตัวใหม่แล้ว เยสตัวอะไรเนี่ยอ๋อไอแซคโอ้ไอแซค แซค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 อ่ะแซค ตายอีกแล้ว เอาใหม่ เป็นหนทางในการเก็บเงินนะครับอย่าซีเรียสครับได้ตัวใหม่แล้วครับดีใจครับ ที่เหลือก็คือออโต้แดดครับ ยังไม่ได้เลย โอเค ขึ้นมาครับ โอเคครับสายตีไกลครับ อาชุอาชุอาชุหลบหลีกครับหลบหลีก เพิ่มก่อน มา เอาสิเอาสิ เอาไงเอาไงมาสิสายหลบหลีก มาแล้วครับมาแล้วครับไอแซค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 ใช่ไอแซคไหมไม่ใช่ครับนักมวยครับ อ้าวอ้าวอู้อู้อู้อะไรจ้าอะไรจ้า ก็ถ้าเล่นไปเรื่อยๆบอสก็จะมาเยอะขึ้นนะครับบอส ก็บอสก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆ โอเคนะ โอ้โหหลบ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  ก็ไม่มีอะไรมากก็คลิกอย่างเดียวครับคลิกลากคลิกลาก มาเอ้ยอะไรมาใหม่ครับ อะชึบอุ้ยชุบโอ้โอ้อะชุบ อะไรเอ่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เรียกว่าพวกเดียวกัน เดี๋ยว เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น โอ้โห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 อะไรเนี่ยอะไรของพวกมึงเนี่ย ใจเย็นใจเย็นได้กันทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห บาร์บีคิวครับบาร์บีคิวคือว่าอะไรวะ เบคอนเบคอน โอ้โหมาแล้วครับบอส stun มาเร็วมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพิ่ม attack แป๊บ มาแล้ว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 เอาสิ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  โอ้โหตาย ตายตายโอ้โหตายตายกูตายแน่กูตายแน่ไปแล้วไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นโอ้โหนินจาครับสายทางไกลครับเอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา เอาสิเอาสิ ขี้โกงว่ะ stun น่ะ stun น่ะเอาไง สายด่วนขบวนสุดท้ายเดี๋ยวผมต้องเพิ่ม speed แล้วล่ะ มา วนครับวนครับรอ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 บโอ้รอบรอบ อุ้ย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  อันตรายอันตราย เดี๋ยวทำไมมันหลับอ่ะ ทำไมมันนอนอ่ะโอ้โหตายครับตายครับเก็บกันครับเก็บ เดี๋ยวข้างบนมีอะไรโอ้ข้างบนมีนักธนูครับ โจมตีมัน ผมจะต้องทำลายสถิติครับ3 นาทีครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนักธนูทำไม เหลือแต่นินจาแล้วครับ ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม อ้าว โอ้โหมาแล้ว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 บาร์บีคอนเอ้ยเบคอน เดี๋ยวใจเย็น แหมนายนินจา2ครับมาครับ หลบหลีกครับหลบหลีกอ๋อ กระสุนผิวไหวครับผิวไหวโอ้โหอะไรเนี่ยอะไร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 โอ้โหเหรียญเหรียญเหรียญ ตายไม่ตายไม่สนแล้วเก็บเหรียญไว้ก่อน เงินครับเงิน โอ้โหไม่เหลืออะไรเลย ชิบหายแล้วโอ้โหบอส ก็บอสก็จะมาทุกด่านครับบอสทุกด่านมารวมที่เดียวกันครับอะไรอ่ะ วอต โอ้โหอะไรโอ้โหกระบาด เดี๋ยวเก็บก่อนโอ้โหจัดการมันจัดการมันจัดการมันนั่นแหละนั่นแหละผิวไหวแป๊บผิวไหวดังสายน้ำตายเลยตายแบบ3 นาทีโอ้3 นาที โอเคครับมีคนทักมาครับขอจบ part เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวไปต่อเกมหน้าครับ โอเค เจอกัน part หน้านะบ๊ายบายสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยบ๊ายบาย กูจะพูดอะไรอีกเดี๋ยว